การตลาดมีบทบาทสำคัญในการสร้างเสริมอาชีพของเกษตรกร และยังหมายถึงการผลิตสินค้าต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ดังนั้นการเลือกพืชพันธุ์เพื่อการเพาะปลูกจึงเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ควรจะยึดติดกับพืชผลทางการเกษตรชนิดเดิมๆ การผลิตในรูปแบบเดิมๆ แต่ควรมองไปยังความต้องการของสังคมด้วย ในปัจจุบันพบว่าพืชผลหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ช่วยส่งเสริมรักษาสุขภาพ เป็นสิ่งที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะฟักข้าว ซึ่งจังหวัดนครปฐมเป็นแหล่งที่มีการเพาะปลูกกันมากที่สุด และหนึ่งในสวนที่น่าสนใจคือ สวนของลุงณและป้าเจี๊ยบ ที่ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน ในฐานะผู้ริเริ่มการปลูก และขยายผลไปสู่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เป็นอาชีพหลักให้แก่ชาวบ้านอย่างไม่น่าเชื่อ สวนของลุงณและป้าเจี๊ยบ ปลูกในพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ โดยปลูกมาเป็นเวลา ห้า ปี ขณะนี้ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานสำหรับคนทั่วไปที่สนใจอีกด้วย ฟักข้าว เป็นไม้ล้มลุกประเภทเถาเลื้อย อายุยิ่งมากเถายิ่งใหญ่ มีหนวดเกาะคล้ายตำลึง ใบเป็นรูปหัวใจคล้ายใบโพธิ์ ยอดอ่อนนำไปลวกจิ้มน้ำพริก ดอกจะออกบริเวณข้อต่อระหว่างใบหรือตามซอกใบ ข้อละหนึ่งดอก ลักษณะคล้ายดอกตำลึง กลีบดอกมีห้ากลีบ มีสีขาวอมเหลือง ผลมีลักษณะกลมรี ที่เปลือกมีหนามเล็กๆอยู่รอบผล ผลอ่อนมีสีเขียวอมเหลืองนำไปแกงส้มได้ เมื่อสุกจะมีสีส้มอมแดง ภายในมีเมล็ดสีน้ำตาลจำนวนมากเรียงอยู่ การขยายพันธุ์ของที่นี่จะขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด ใช้เสาห้าเมตรปักลงดินเพื่อความแข็งแรง เว้นระยะห่างแต่ละเสาประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และขึงสลิงด้านบน การปลูกของลุงณจะเป็นการปลูกที่แตกต่างจากที่อื่นคือ ปลูกแบบปลอดสารพิษอย่างแท้จริง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี และยาฆ่าแมลง ที่จะทำให้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค การให้ปุ๋ยจะใช้ปุ๋ยชีวภาพที่หมักเอง โดยหมักด้วยปลา น้ำตาล และน้ำ เป็นเวลา หก เดือน ก่อนใช้ให้นำปุ๋ยที่หมักมาผสมน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ แล้วส่งไปทางระบบน้ำสปริงเกอร์ ซึ่งการเข้าชมการผลิตจะต้องใส่ชุดปลอดเชื้อก่อนทุกครั้ง เพื่อรักษาความสะอาดในขั้นตอนกระบวนการแปรรูป ฟักข้าวเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์ มีสารไลโคปีน และเบต้าแคโรทีนสูงมากกว่าพืชสีแดงชนิดอื่น ช่วยต้านโรคมะเร็งและต่อต้านอนุมูลอิสระ อ้างอิงจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ดังนั้นจึงมีผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปมากมาย ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดได้แก่ น้ำฟักข้าว ส่วนผสมคือ ผลแก่ หนึ่ง กิโลกรัม น้ำตาลทราย สามขีด เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำส้มจี๊ด หรือน้ำที่ออกรสเปรี้ยว น้ำเปล่า หนึ่งลิตรครึ่ง วิธีการทำ ให้คว้านเนื้อสีเหลืองและตักเนื้อเยื่อสีแดงแยกจากกัน นำส่วนของเยื่อสีแดงมาขยำ เพื่อให้เยื่อออกจากเมล็ด ใส่น้ำแล้วขยำอีกจนกว่าเยื่อจะออกจากเมล็ดจนเกลี้ยง เพราะสารอาหารต่างๆ มีอยู่ในเนื้อเยื่อสีแดงมากที่สุด นำเมล็ดออก จากนั้นนำมาปั่นรวมกัน ใส่น้ำตาลทราย เกลือ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเทใส่ คนให้ทั่วแล้วนำไปต้มอีกครั้ง ใช้ไฟปานกลาง ในขณะที่ต้มต้องคนเป็นระยะระยะ จะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อ ไม่ควรต้มจนเดือดจัด เพราะน้ำจะแยกชั้นกับเนื้อ ดังนั้นจึงต้มแค่ใกล้เดือดแล้วยกออก กรองด้วยกระชอนละเอียดหนึ่งครั้ง ปรุงด้วยรสเปรี้ยว กรอกใส่ขวด แล้วแช่น้ำเย็นทันที เพื่อการถนอมอาหารแบบพาสเจอร์ไรซ์ ทำให้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ฟักข้าวไม่เพียงแต่เป็นพืชพื้นบ้านไทย ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมายหลายประการเท่านั้น แต่กำลังจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ในอนาคตหวังว่าจะมีการนำเสนอและให้ความรู้แก่เกษตรกรให้มากและทั่วถึงขึ้น อีกทั้งควรมีการพัฒนางานวิจัยเพื่อนำไปต่อยอด ปรับปรุงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณประโยชน์ต่างๆ ทางด้านสุขภาพและความงามได้มากมายอย่างคาดไม่ถึง